ครับพี่น้องใส่รองทงรองเท้าเรียบร้อย เดี๋ยวสิพาไป เบิ่งในส่วนของอ่า บรรยากาศด้านหน้าด้านหน้าสักครู่นะครับ สักครู่ เดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำบอดโจครับ นี่ แนวกินครับเพียบพร้อมครับ สิ่งที่ บ่เคยขาดจากงานนี่ หูบออีหยังครับ ไส้กรอกอีสาน มีทุกงาน นะครับ โอ้ร้านปลาหมึกกะเป็นตาแซ่บอยู่ครับร้านปลาหมึกครับ เอา ตอนนี้ต้อง เลือก location ย่างไปนะครับ เพราะว่า มันมีรถมา โฆษณานะครับ มันก็เลยเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าครับ นี่ อยู่ งานอยู่สี่แยกไฟแดงเลยนะครับ เป็นตลาดนัดครับ เนี่ย ตลาดนัดสี่แยกไฟแดง อ่า นี่ ปึ๊บ ไปมาสะดวกครับ อันนี้ก็เป็นบูธอิงออนครับ อิงออนครับสองร้อยบาทแถมฟรีบัตรเข้า งานหนึ่งใบนะครับ สองร้อยบาทแถมบัตรหนึ่งใบ บัตรใบหนึ่งกะร้อยหกสิบครับ เด็กแปดสิบบาท ว้าว นะครับห้ามทะเลาะวิวาทครับ อืม ข้างๆนี่เป็นป่ายูคานะครับ โอ้ ร่มเย็นดีเลยพี่น้องครับ โอ้อากาศดีมากนะครับ ฟ้าฝนไหม โอ้โห สุดยอดครับ อากาศดีมากครับ ที่จอดรถ โอ้ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ตาม location ได้เลย เอ้ย ไม่ใช่ตาม location ตามภูมิประเทศ เออ นะฮะ เสละป้ายงานไหม ผมหาข้าวนึงก่อน เพิ่งมาถึงนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ สำคัญก็อย่าลืมนะครับ วันที่เก้าครับ วันที่เก้าโดดขามไปวันที่เก้าเลยผม วันที่เจ็ดเอ้ย วันที่แปดพรุ่งนี้เนี่ย อยู่สระแก้วครับ พรุ่งนี้อยู่สระแก้วครับ เนี่ยนะครับ คอนเสิร์ต การกุศลครับลานตลาดนัดสี่แยกไฟแดงนะครับ กรอกสมบูรณ์ครับอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ จังหวัด ปราจีนบุรีครับติดถนนสามห้าเก้าครับ ถูกต้องเลยง่ายๆครับ วิ่งสามห้าเก้าผมก็วิ่งจากสามห้าเก้านะครับ ผมวิ่งสามห้าเก้ามาเข้านี่เลย นี่ครับสี่แยกไฟแดงครับ มีมีเซเว่นอะไรเรียบร้อยโอ้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง นะครับสัญจรไปมาสะดวกครับ เป็นสี่แยกไฟแดง อ่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงครับ นี่เลิกงานแล้วผมก็มาเนี่ยนะครับ เลิกงานเสร็จผมก็มานะครับ โอ้ ตอนนี้ฉากก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังใส่ไฟประดับครับ จอ แอล อี ดี ไฟประดับ นี่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยกะ มันมีจักหน่อยดอก ตอนนี้กะช่องสาวน้อยเพลินแพงเนาะช่องหลักกะได้ไล่บรรยากาศแล้วก็เป็นคลิป ต่างๆนะครับพี่น้องกะรับชมรับฟังได้ นะครับมีทุกมุมนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างๆถนนใหญ่นี่นะครับ โอ้ยมาง่ายครับ สามห้าเก้านั่นแหละวิ่งสามห้าเก้ามาก็ถึงเลย ยอดเลย บูปลาบูดงไปแล้วบัดนี้ เนี่ย นี่ครับ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องมามา เอฟ ซี ครับ บางทีเขาต้องเว้าไทยนำเด้เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้า อาจจะ มีคน ภาคกลางเยอะนะครับบางทีเพิ่นบ่ฟังอีสานบ่ฮู้เรื่องแต่ว่าเพิ่นมักสาวน้อยเพชรแพงสิเฮาก็ต้อง เว้าเป็นภาษาไทยนำนะครับปะปนกันไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เออเนาะพี่น้องเนาะพุ่นแล้ว <laughs> นี่ครับ บรรยากาศวันก่อนนะครับวันก่อนเนี่ยไปแล่นพุ่นไปเล่นพุ่นเนี่ยเนี่ยเลี้ยวไปฝั่งนู้นนะครับที่ที่น้องอุ๋งอิงไปเจอช้างอ่ะที่น้องอุ๋งอิงไปเจอช้างอ่ะไปฝั่งนู้น เนี่ยเลี้ยวฟืดไปนู่น นะครับ นี่อันนี้เป็นถนนสาม เส้นนี้ใส่มือข่อยดิมือข่อยอยู่ใส่โอ้นี่ สามห้าเก้านี่เส้นนี้นะครับ ฟืบนี่ผมก็วิ่งมาเส้นนี้ นะครับ งานจะอยู่ตลาดเห็นเลยแหละครับไฟประดับ เดี๋ยวจะค่อยได้เปิดไฟประดับแล้วนะครับ ของกินมีหลายครับพี่น้องไม่ต้องกินของมาที่เฮือนหรอกคือผมเนี่ย ผมไม่กินข้าวมาจากที่บ้านนะครับอ่า ถามว่าเบิ้งนี่ ชมมหรสพยิ่งสาวหน่อยเป็นแพงนะว้ายไม่ของไม่ค่าหลายตัว เออของอยู่ของกินบ่จะยึดครับ มีหอดปิ้งไก่ครับ แต่ว่าร้านปลาหมึกหันเขาท่าอยู่เป็นตาแซ่บอยู่ ย่างผ่านไปหันนี่ โอ้ไก่ย่างวิเชียรบุรีไหม ไก่ย่างวิเชียรบุรี คนย่างซื้อวิเชียรบุรีป่ะหรือว่า ต้นตำรับมาจากอำเภอวิเชียรบุรี หมึกย่างน้องออยว้า บรรยากาศครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่งข้างหลังก่อนมีหม่องจอดรถบ่ ให้ยางไปเบิ่งข้างหลังก่อน เพื่อ พี่น้องขี่เลยไปเด้ จะจอดรถได้นะครับ ถ่ายเบิ่งจักคลิปกันนะ เมื่อใดผม เมื่อใดผมมาเนี่ยผมลงคลิปไลน์เนี่ยถือว่าผมฟลุกนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเห็นหยัง ม่วนไหมเอาม่วนเนี่ยเอาม่วนไปถ่าเนาะเออมื้อนี้แฟนผมมันก็ว่าสิมาเด้แต่ว่าเพิ่นเลิกงานค่ำเพิ่นว่าสิขับรถนำมาว่าโอ้ยไม่เอาหรอกมันอันตรายเพราะว่าขับมาก็มาคนเดียวไงแม่นบ่ล่ะถ้ามาสองคนแล้วมีหมู่มีหมู่นั่งมานำนี่ก็เออจะพ่อว่าเนี่ย เออ โอ้เป็นถนนสามสี่เลนนะครับเลยไป มองจอดฝั่งนี้ดีกว่าครับนะครับบ่ต้องเลื่อยไปหรอกครับพี่น้อง ฝั่งที่มีเซเว่นเนี่ยจะดีกว่า จะได้ไม่อันตรายเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมมากันหลายๆครับ นี่ข้างถนนสามห้าเก้าครับ โชคดีครับพี่น้องครับฝากไว้ในใจฝากกดติดตาม subscribe ให้ช่องทีมงานขอบตาดำน้ำแน่ เป็นกำลังใจสาวน้อยเพลินแพงเดี๋ยวไปเบิ่งไลฟ์สดบรรยากาศจากทางช่องใหญ่กันครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ